น่ารักมาก นี่ตรงนี้ชอบ
ว้าว
มีมุมถ่ายรูปสวยงามเป็นวิวภูเขา นี่
เดี๋ยวคืนนี้เราจะไปท่องราตรีนะครับ หาอะไรกินยามค่ำคืน
เรามาเที่ยวต่างประเทศเหรอเนี่ย
เหมือนพัทยาเลยเว้ย
เออ
เกิดมาเจอสุดหาหาอะไรกินไม่ได้เลย
ผ่านแล้ว
ประเทศกูจะแท้ประเทศตัวเองเนี่ย
<laughs> เขาไม่ขายให้เรา
เขาบอกเขาทำไม่ทันเหตุผลเขา แต่ไม่ใช่เลยครับเขาไม่อยากขายให้เรา
ค่ะวันนี้ก็ถึงห้องพักแล้วนะคะ ห้องพักสวยมาก เลิศ
อืม
ห้องน้ำ
มาถึงเปิดห้องน้ำก่อนเลยอ่ะ
อ่ะโชว์ห้องน้ำก่อน
อืม
อ๋อที่แยกเป็นสองส่วน ห้องอาบน้ำแล้วก็เป็นโถ
อ๋อ
ตึบ นี่
สวยสวยสวยใช้ได้
สวยน่ารักมาก นี่ตรงนี้ชอบ
ว้าว
มีมุมถ่ายรูป สวยงาม
สวย ดูวอลเปเปอร์ข้างหลัง
เราอยู่ห้องริมระเบียงริมสุดเลยนะคะ ในสุดเลย มองออกไปเห็นอ่าวิว เป็นวิวภูเขา นี่ สวยอ่ะเออ
เออสวยสวย
ชอบชอบ เห็นวิวสองฝั่ง แต่ด้านนี้ก็ อืม โอเคอ่ะ
อืม
ปลอดโปร่ง
ไม่ไหวแล้วขอพักหน่อย เดี๋ยวพรุ่งนี้ต้องลงเรือครับพรุ่งนี้ลงเรือ เดี๋ยวไปดูกันนะครับ จะพาไปไหน
เราไม่ค่อยรู้กันนะ ไปเดินชายหาดปะที่จูเยี่ยม
สวยไหม โอ้โดนเขาจองหมดแล้ว
เหมาะที่สุด
มาเจอกันโดยบังเอิญอีกอะ เจอบังเอิญเจอกันบ่อยนะเรา บรรยากาศใช้ได้เลยนะครับ สวย บอกเลยว่าสวย คุ้มค่า เดี๋ยววันนี้เราจะไปท่องราตรีกัน
มา ตอนนี้เราอยู่ที่อะไรวะเนี่ย โรงแรม ซีอะไรอย่างเนี่ย
เออ
ซีซิกเกอร์อะไรเนี่ยนะครับ เดี๋ยวคืนนี้เราจะไปท่องราตรีนะครับ หาอะไรกินยามค่ำคืน
ไปท่องราตรี ว้าว ไง คึกคักไหม
เหมือนพัทยาเลยเว้ย
เออ แสดงว่าไปบ่อยเหรอพัทยาเนี่ย
ไม่เคยเห็นใน YouTube ไง
อ๋อ ดูใน YouTube ใช่ไหม
เออ ดูเอาศึกษา ส่วนใหญ่เราไปป่าเขานะครับ แต่นี้มันแบบว่าเราโอกาสได้มาแล้วอยากจะแบบถ่ายบรรยากาศไปให้เพื่อนได้ดู
คึกคักมากเลย เดินไหวไหม
ไหว
เออไหวไหวเออไป
เพราะตอนนี้หิวมากแล้วค่ะ
มันแทบจะไม่มีร้านคนไทยเลยนะเนี่ย นะ ไม่มีร้านคนไทยเลยลูกพี่
ก็
นะ
ก็น่าจะแบบ ให้ feel เหมือนอยู่ต่างประเทศ
เรามาเที่ยวต่างประเทศเหรอวะเนี่ย
อาจจะ
นะ
เหมือนเราไป ต่างประเทศนะ
เออ
อาจจะ feel เหมือนคน
เออก็ไม่ต้องไปเที่ยวไกลนะถ้าอยากไปเที่ยวต่างประเทศก็มาเนี่ยบรรยากาศเหมือนกันใช่ไหม
อ่า นะ
เหมือนไปเที่ยวต่างประเทศนะ
มันรู้สึกว่าคนมันไม่เยอะมากด้วยตรงเนี้ย มัน flow อ่ะ
อืม
แต่พัทยาคนจะเยอะหน่อยนะครับ ใช่ไหม
อ๋อ
แออัดพัทยาตรงนี้มันจะมันก็แล้วแต่คนชอบอ่ะ
เออ
แต่สำหรับเราชอบแบบ flow flow มากกว่า นะ นี่ในรอบหลายปีนะที่เดินมาเที่ยวกลางคืนเงี้ย
อุ้ย
ตั้งแต่เกิดมายังไม่เคยเที่ยวกลางคืนเลยอ่ะ
อืม <laughs>
เราเดินทางข้ามภาคมาเนี่ย แน่นอนเราต้องกินอาหารชั้นเลิศ
เราเจอร้านของเราแล้ว โน่นเลย อีสานฟู้ด
พลาดแล้วนะครับร้านเมื่อกี้นี้ อีสานฟู้ด
เขาไม่ขายให้เรา
เขาบอกเขาทำไม่ทันเหตุผลเขาแต่ไม่ใช่เลยครับเขาไม่อยากขายให้เรา
<laughs>
เพราะว่า เราจะ
เออ
ตังอัตราการจ่ายตังเรามันน้อยกว่าค่าเงินเราใช่ไหม
เออ
เขาเลือกแต่ชาวต่างชาติ
อ๋อโอเคโอเค
เพราะฉะนั้นเราต้องไป หาใหม่ แต่น่าจะยากอยู่นะครับ
เออ
ก๋วยเตี๋ยวเรือก๋วยเตี๋ยวเนื้อไหม
อ่ะเดินมาถึงหาดของเขาแล้วถึงหาดแล้ว
เดินมาจนสุดหาดแล้วหาอะไรกินไม่ได้เลย
ชี
ประเทศกูจะแท้ประเทศตัวเองเนี่ย
<laughs> เขาบอกทำไม่ทันเนี่ย
โอ้โหราคาก็ค่อนข้างที่จะสร้างตึกเลยครับ เออสงสัยต้องเซเว่นแล้วล่ะ แต่ดีครับเดินมาก็ไม่ค่อยเจอคนไทยเลยครับ
ไป
เราน่าจะเป็นคนไทยกลุ่มเดียวที่เดินมา
เออ
นะมีแต่ฝรั่ง
ไปลองไปดูก่อน
ไป ต้องหาของกินได้วันนี้แต่ตอนนี้ถึงหาดแล้ว
นี่ อันนี้คือหาดแล้วเนี่ย
แต่อ่าวนาง
นี่ อ่าวนาง โอ้มาถึงแล้วนะครับ อ่าวนาง ก็จะเป็นร้านค้ายาวเลยเดี๋ยวไปหาอะไรกินก่อนหิวละ มามา ไป โอ้ย
หาร้านอาหารไทยกินยากมากเลย มีแต่ว่าเขาไม่ขาย มีไม่ขายด้วยนะทำไม่ทันว่ะ มีงี้ด้วย ตลก บูลลี่อ่ะ
เฮ้ยตรงนี้ใส่ซาวอิโซเก้ ไม่มันนายทุนมันต้องการฝรั่งหมดเลยนะ
เออ สุดท้ายจบที่กะเพราไก่ <laughs> ฮ่า